สวัสดีค่ะทุกคนพบกับผัวแก้วเมียขวัญอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะชวนทุกคนมาทำเมนูแกงหน่อไม้เผาค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็นำหน่อไม้นะคะไปเผาไฟก่อนนะคะ ให้สุกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็เอามาล้างทำความสะอาดนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ สีสันสวยงามมากเลยค่ะ จากนั้นเราก็ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ เป็นมือหนึ่งก็ได้มือสองก็ได้นะคะ พูดเล่นค่ะ ใช้ไม้จิ้มฟันใหม่นะคะ ยียียีหน่อไม้ให้มันเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ พอดีว่าแฟนเขาเป็นคนภาคกลางอะค่ะ ก็เลยจะทำเมนูแกงกะทิให้แฟนทานค่ะ เราจะแกงใส่ไก่นะคะ วันนี้นะคะ ใช้ขาไก่หนึ่งขาค่ะ สับสับสับให้พอเป็นชิ้นนะคะ จากนั้นเราก็เอากะทินะคะไปเคี่ยวให้แตกมันแล้วก็ใส่พริกแกงผัดลงไปแล้วก็ไก่ผัดลงไปค่ะ พอไก่เริ่มสุกแล้วนะคะ ก็เติมน้ำเปล่าลงไป จากนั้นก็นำหน่อไม้ที่เรายีไว้ใส่ลงไปนะคะ แต่ขอบอกว่าให้ต้มนานๆหน่อยนะคะ เพราะยังจะมีความขมของหน่อไม้ค่ะ จากนั้นเราก็ปรุงรสด้วยผงรสดี เกลือป่นแล้วก็ผงชูรสนะคะ ก็เพิ่มผักลงไปเลยค่ะ จริงๆแล้วแกงทางภาคกลางเขาจะใช้แต่ใบโหระพานะคะ แต่พอดีว่าข้าเจ้าเป็นสาวเหนือ อยากได้กลิ่นอายของแกงหน่อไม้ทางเหนือด้วยค่ะ ก็เลยเพิ่มใบชะพูแล้วก็ ผักชะอมลงไปนะคะ จากนั้น พอสุกแล้วเราก็ ใส่กะทิลงไปค่ะ หอมกะทิมากเลยนะคะ อ๋อลืมบอกไปนะคะ เราเติมน้ำตาลไปด้วยนะคะ รสชาติก็จะออกหวานๆหน่อยอะค่ะ เป็นแกงทางภาคกลางจริงๆเลยนะคะ หวานหอมกะทิมากค่ะ หอมพริกแกงมากเลยนะคะ วันนี้เราใช้เป็นพริกพริกแกงเผ็ดนะคะ ทำมาค่ะ พริกสำเร็จเลยนะคะ วันนี้เราไม่ได้โขลกเองค่ะ เพราะว่ามีเวลาน้อยมากนะคะ ในการทำคลิปค่ะ จากนั้นเราก็มาตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ อยากชวนเพื่อนๆให้มาลองทำดูนะคะ รับรองอร่อยมากเลยนะคะ แต่ขอแนะนำนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเวลาจริงๆนะคะ ไปซื้อหน่อไม้ที่เขาเผาสำเร็จเลยค่ะ เพราะว่าเราใช้เวลานานมาก